นะคะพี่อ้ำแบบว่า
ข้างในสวยมากเลยเมื่อกี้ก็อยากได้กระเป๋ากระเป๋าสักสองใบที่ไม่ใช่รุ่นตัวเองบอกไปละ
เล็งไว้แล้ว
เองละ
อย่างเมื่อกี้ได้เจอพี่เจนนี่ด้วยเป็นยังไงบ้างแบบว่าแบบ
พี่เจนนี่เหรอ
หลายคนแซว
เจน
ว่าแบบ
ค่ะ
งานไม่ใหญ่แน่ดวีชุดเขาเป็นไงบ้าง
อ๋อค่ะ
ได้แบบพูดคุยอะไรกันบ้างไหมคะเมื่อกี้เห็นทักทายกัน
ก็ทักทายว่าเขาผอมมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคือพี่อ้ำอยากผอมกว่านี้อีกเหรอคะ
ไปสิงคโปร์น้ำหนักขึ้นสามโลแล้วเอาลดวันวันเดียวสองโลเหลือรี่เหลือโลโลกว่า
เห็นพี่อ้ำขึ้นลงใน story หลายคนตกใจว่าก็เห็นพี่อ้ำสวยอยู่แล้วทำไมพี่อ้ำถึงคิดว่าน้ำหนักตัวเองขึ้นขนาด
ๆอ้ำกิน คืออ้ำไปนู่นอ้ำไม่ถ่ายใช่ไหมหลายวันหกวันแล้วก่อนหน้าไปอาทิตย์เกือบเจ็ดวันแล้วโอ้ก็เดินเดินไปแล้วปวดท้องไปอย่างเงี้ยกลับมาแล้วก็น้ำหนักขึ้นสามโลคือมันขึ้นสามโลจากที่นู่นใช่ไหมแต่มันขึ้นก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเกือบโล
เออ
เออ
ก็คือต้องสามโลกว่าแต่ลดวันนั้นก็เลยแบบว่าอยู่แต่ในห้องน้ำลดไปสองโล
แล้วทริปนั้นได้ enjoy กับเรื่องการกินไหมคะพี่
น้ำหนักขึ้นแล้วเครียดไหมครับ
enjoy มากชอบมากกินอาหารทุกอย่างกินแบบว่าชานมไข่มุกที่นู่นแบบเยอะมากๆอ่ะไปเลยภายในสาม
อ้ำ อ๋อ
แสดง
วัน
แต่
ว่าสาม
สี่วัน
แต่ก็ยังสนุกอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นพี่อ้ำควบคุมในการกินมากอะไรอย่างงี้
สามโลนี่เครียดเลย
สนุกค่ะแล้วก็กินเยอะมากจริงๆค่ะ
เป็นเป็นที่ปลดปล่อยไหมคะพี่อ้ำบอกว่าเที่ยวจัดเต็มกินจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็เดินเยอะอยู่นะ
ปลดปล่อยมากแบบไม่รู้ตัวเลยว่าวันต่อไปเตรียมเสื้อผ้าไปชุดหนึ่งใส่ไม่ได้อ่ะเพิ่งมารู้ว่าเฮ้ย
เออ
อ้วนขึ้นค่ะ
แต่เราก็เดินเยอะอยู่นะเราเดินทั้งออชาร์ดเลยนะ
เดินเยอะเดินจนขาแบบเจ็บไปหมดเลยอ่ะ
ครั้งนี้เป็นไงไปดูงานหรือว่าพา
ไปดูแข่งเกมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะพี่อ้ำ
ดูแข่งเกมนัดกับเพื่อนๆไว้คือนานแล้วจริงๆก็คือยังไม่อยากออกนอกประเทศไงแต่ก็เฮ้ยเราเตรียมมาปีนึงแล้วที่เราอยากไปดูแข่งด้วยตัวเองอะไรเงี้ยอยากไปเห็นอะไรเงี้ยก็ตัดสินใจไป
ก็ได้
มันเป็นทีมในดวงใจหรือไงคะพี่อ้ำใช่ไหมอันนี้
มีเชียร์คนไทยค่ะ
อันนี้ไปเชียร์น้องๆด้วยในทีมไทย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีน้องๆตกรอบก่อนอ่ะไม่ใช่
เขาทำเต็มที่แล้ว
อ๋อแต่พี่เขาเก่งมากๆเลยนะแต่คนเรามันก็ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ก็กะว่าถ้าไม่ไกลมากก็จะตามไปอีก
เออ
แต่พี่อ้ำก็ดูจริงจังไปถึงขอบสนามแบบ
รู้สึกจริงจังค่ะเพื่อนๆจริงจังกันค่ะ
อันนี้เป็นแผนที่วางไว้ตั้งนานแล้วเหรอครับ
เออ
เป็นปีปีหนึ่งแล้วค่ะ
พี่อ้ำ อ๋ออันนี้เป็นทีมเกมของเราเหรอครับก็เลยไปยกกันไปทั้งแก๊งเลย
อย่าง ไม่อย่างเกมอย่างเกมนี้ก็
ไม่เพื่อนๆอ้ำอะที่ไปก็คือเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคือพี่อ้ำก็คือเล่นเกมนี้หนักไหมติดหนักไหมวะ
ก็ค่อนข้างติดคือเล่นบ่อยแต่ไม่เก่งอะคือทำไงก็ไม่เก่งอะค่ะ
เออมีเติมมั้ยมีเติมมั้ยเงินเติม
เกมนี้มันไม่ค่อยใช้เงินเยอะเหมือนเกมที่อ้ำเคยเล่นอันนู้นอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ใช้เงินเลย
เออ เออเออ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเติม
เรามีวิธีไงถ้ามันต้องเติมเราจะมี limit
ก็จ่ายแค่นิดๆหน่อยๆพันกว่าพันกว่าอะไรเงี้ย
นิดๆหน่อยๆสำหรับ อ๋อพันกว่า
สเปคคอมต้องถึง
ไม่ไม่ได้ใช้เงินเยอะเกมนี้โอเคมากค่ะ
ได้ไปฉลองฮาโลวีนด้วยใช่ไหมครับถูกเพื่อนหลอก
โอ้ย
ตกใจเลย
โอ้ย
อ่ะ
คือสะบักสะบอมมากทริปนี้
เออแต่ก็สนุก enjoy กับเพื่อน
ใช่ค่ะเพื่อนหลอกไปเล่นเครื่องเล่นอีกวันหนึ่งไปสองวัน
แล้วอย่าง อย่างหลายคนก็
แต่ตอนนี้ก็ดีใจแล้วใช่ไหมครับน้ำหนักก็ลงแล้วตามตามที่พี่อ้ำบอก
ตอนนี้เหรอเหลืออีกโลนึงค่ะเพราะอ้ำมีถ่ายงานสำคัญมากๆวันที่สามสิบนี้
อืม อ๋อก็เลยต้อง
อ้ำมาปลื้มใจมากเลยอ้ำหิวข้าวแต่อ้ำก็ต้องกิน
วิ วิธีการลดยังไงบ้างลดน้ำหนักยังไง
ข้าว กินปลาสองชิ้น
อืม
กินโปรตีนสองมื้อ กินอาหารได้มื้อเดียว ไม่กินปลาก็กินไก่ แต่คือ
มันอิ่มเหรอครับ
มัน
มันมันหิวใช่ไหมพี่อ้ำ
มันไม่อิ่มไง
อ้าว
เออทำยังไงอ่ะ
ก็กินข้าวเข้าไปไม่เป็นไร คือคนเรามันต้องกินเอาว่าทำอะไรให้มันพอเพียงอ่ะ ไม่ต้องไปลดอะไรแบบมาก
เออ
เนี่ยค่ะ
เลยอะค่ะ เอาให้มันพอเพียงอ่ะ
อ่า อ่ะแต่ถ้าเลขมันไม่
บางทีอ้ำก็เหลือโปรตีนวันละมื้อข้าวสองมื้อ
อ่ะแต่ถ้าเลขมันไม่ลงอ่ะ
เออ
ตัดต้องตัดจริงคือของหวาน
อ่า
อ้ำวันนี้อ้ำไม่ตัดไม่ตัดของหวานตัดน้ำหวาน
อ่า
เออ
ช่วยได้ค่ะตัดน้ำหวานเลยอ้ำลงลงเร็ว
อ่า
เออ
ค่ะ
แล้ว
เทรนเนอร์คุมเข้มขนาดไหนคะพี่อ้ำ
อุ้ยเทรนเนอร์ร้องจากเลยเห็นน้ำหนักขึ้น
<laughs> เขาว่าไงเขาบ่นไหม
เทรนเนอร์ไปเทรนเนอร์ผอมมากค่ะ
แต่แต่ก็ไปด้วยกันเนี่ยค่ะพี่อ้ำเทรนเนอร์
ใช่เขาก็ดึงอาหารออกเราก็ดึงอาหารเข้า
อ๋อ
เออ
คือที่เล่นมาเนี่ยเปล่าประโยชน์แล้วต้องเริ่มใหม่
อย่างไรคนว่าทริปนี้ที่แบบว่าเราผมผมแก่แบบดูเด็กใสยี่สิบแปด
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมแกะถ้าเห็นอ้ำถักเปียคืออ้ำไม่สระผมมาหลายวัน
<laughs> อันนี้เคล็ดลับของพี่อ้ำ
ง่ายๆเลยถ้าปล่อยผมคือหูผมฉันหอมฉันจะ
อ่
ผมสวยผม
ค
า
สวย
นจะดมอะไรเงี้ยแต่ถ้าถักผมเปียคือไม่ได้สระผมมาสามวัน
ไอ้อย่างไรคนว่าทรงนี้ทำเราหน้าเด็ก
คือคิดอะไรไม่ออกถักผมเปียเนี่ยคิดออกไหมไม่ออกก็ถักผมเปียคืออะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงที่หลายคนชมว่าหน้าเด็กตลอด
ติดตลอด
ก็ไม่ขนาดนั้นมีวันบางวันแก่บ้างบางวันนอนน้อยก็แก่แก่อยู่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เด็กหรอกค่ะ
ถามพี่อ้ำขอถามอีกเรื่องหนึ่งได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดครั้งแรก
อ่าครั้งแรกเป็นไงครับเอ็ม
พี่ใครนะคะ
วีเอ็ม วีพี่
เอ็มวีพี่
เอ็ม วี พี่
เบิร์ด
เบิร์ด
อ๋อพี่เบิร์ด
เบิร์ดจะปล่อยวันนี้
เออวันนี้ด้วยวันนี้ด้วย
วันนี้วันนี้ตอนแรกวันนี้วันแรกหกโมงเย็น
กี่โมงแล้วคะ
หกโมงปล่อยครับแต่ว่าเหลืออีกสี่สิบนาที
เอ่อเหลือเหลืออีกสี่สิบนาทีเหลืออีกสี่สิบนาที
อะไรที่ตัดสิน
เป็นไงบ้างครับพี่อ้ำ
อ้ำก็ยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวก็อยากเห็น
ใจเอาตก
เออเป็นยังไงบ้าง
ทำไมอะไรที่ตัดสินใจมา
อ้ำดีใจมากคือจริงเวลาอ้ำทำงาน
ครั้งแรก
แล้วอ้ำก็เลยบอกว่านี่อ้ำต้องหยุดงานแล้วล่ะเพื่อพี่เบิร์ดอ้ำอยากเจอแบบเคยเจอพี่เบิร์ดเคยพูดคุยแล้ว แต่ไม่เคยร่วมงานพี่เบิร์ดเลยก็กะว่าสักทีเหมือนพี่เบิร์ดเคยตอบมานาน
เออ
เห็นพลาดกันหลายครั้งแล้ว
มากๆเป็นสิบกว่าปีแล้วอะเราไม่ว่างแล้วครั้งนี้ก็คือ เอาแหละ
เออ
ได้เวลาละ
อยากเจอพี่เบิร์ดมากต้องลางาน
อ่าเป็นยังไงบ้างพอได้มามาเจอ
ตื่นแต่เช้าเตรียมพร้อมเลยไปเจอพี่เบิร์ด
เออ
เออ
แล้วก็คุยกับพี่เบิร์ดเหมือนเราจะอยากรู้ว่าซุปเปอร์สตาร์เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง
เออ
เขาชีวิตประจำวันทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อเราได้รู้มาเราก็โอ้โหพี่
กรีดเลยป่ะคะ
เขาบอกเขาบอกไงบ้างเขาบอกไงบ้าง
เหมือนที่เราคิดไว้ไหมคะพี่อ้ำ
เราก็ไม่สามารถพูดได้สิเขาบอกพี่เบิร์ดบอกเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถพูดได้แต่สิ่งเป็นสิ่งที่เราอุ๊ย
เออ จริง
อยากทำตาม
จริงๆคนอย่างอั้มพัชราภาเก่งไหมครับเจอพี่เบิร์ด
อ้ำเคยเจอพี่เบิร์ดมาก่อนหน้านี้แล้วพี่เบิร์ดน่ารัก
ไม่ยังเก่งไม่ได้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเต็มเต็ม
ไม่เกรงค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าชื่นชอบพี่เบิร์ดมานานมากแล้วฟังเพลงอันนั้นไม่นับเพราะทุกคนรุ่นเราอะ
อ่า
ชอบพี่เบิร์ดแต่ตอนนั้นเป็นเด็กที่สิบกว่าปีที่แล้วพี่เบิร์ดเป็นคนเดียวที่เป็นซุปเปอร์สตาร์และทักอ้ำคนอื่นจะไม่ทัก
เออ อ่าใช่
อืม
พอทักแล้วก็พูดคุยเราเลยจำได้ว่าอู้พี่เบิร์ดเรายังเป็นเด็กแบบหน้าใหม่มากๆเลยอะพี่เบิร์ดทักเราชมเราตอนนั้นเรารู้สึกอุ้ยพี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้ก็
เขาตอนรับเราแบบอบอุ่นไหมครับพี่อั้มในการไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย
อบอุ่นมากค่ะพี่เบิร์ดน่ารักมากๆเลย
เออแต่พี่อั้มก็ไม่ได้ถ่าย
แต่วันนี้ก็คือซุปตากับซุปตามาเจอกัน เราตื่นเต้นมากแค่ไหนคือแบบ
ซุปตากับซุปหน่อไม้ก่อนเนาะ
พี่อั้มก็ไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี มานานแล้วเหมือนกันเนาะแบบไม่ได้เล่นมานาน
ถ้าจริงๆอ้ำไม่ได้รับอะไร
ไม่เคยได้รับเลยเหรอครับ
ไม่ค่อยค่ะ
อืม
ขึ้นเวทีไหมต้องขึ้นเวทีด้วยไหม
อย่างอย่าง
เวทีคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
เออหลาย หลายคน
ตายใครจะเอาอ้ำไม่ขึ้นล่ะ
เอาแต่หลายหลายคนลุ้นนะว่าอยากให้เรามาขึ้นเวที
อ้ำร้องเพลงไม่เป็น
พี่เบิร์ดมีชวนไหมคะ
ไม่ชัวร์หรอกใครใครก็รู้ว่าอ้ำร้องเพลงไม่เป็น ไม่พอไม่พอค่ะร้องเพลงเป็นไม่พอ
อ่า
เออ
แต่ถ้าขึ้นไปสวยๆเอามะ
คืออ้ำไม่อยากมีความพยายามต้องไปหัด
เอาไม่เอา
เรียน ซ้อมเหมือนอ้ำก็หัดเรียนร้องเพลงนะแต่รู้สึกว่า
เออ
ไม่ใช่ทาง
มันเหนื่อยอ่ะคืออ้ำเป็นคนหายใจไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้วเวลาพูดถ้าทุกคนสังเกต
อ่า
อ้ำพูดจังหวะไม่ดีเพราะอ้ำหายใจไม่ค่อยดี
ครับ
อ่า
บางทีจะพูดไม่รู้เรื่องไม่ใช่นะคือหายใจแบบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ไม่คิดจะเรียนร้องเพลง
นึกว่าหลังๆชอบร้องเพลงเพราะคุณพกเขาก็ชอบแบบว่าสักหนึ่งบทเพลง อืมเรามีมะ เราจะร้องมะ
แล้วไง
อ่ะข้ามเรื่องเลยเว้ยไปละครเลยเว้ย พี่ยุ้ย
พี่อ้ำย้อนถามทริปนี้นิดนึงค่ะเห็นลงรูปกับพี่พกด้วยเรามีเวลาแบบสวีทอะไรกันบ้างไหมคะกับพี่พก
ไปละครเลยพี่ยุ้ยละครเรื่องเลยนะ
ไม่มีค่ะอยู่กับเพื่อนตลอดเวลา ก็ไปดูแข่งเกมเขาก็ไปวันหนึ่งอีกวันเขาไม่ตื่นก็ไม่ได้เจอกันไปไปเล่นเครื่องเล่นไม่ได้เจอกันเพราะว่าเขาไปทำงานอ้ำก็ ไปเล่นเครื่องเล่นตอน ตอนกลางวัน
เห็นมีภาพบนเครื่องบินอะไรเงี้ย
ไม่เคยมีสวีทเลยค่ะเขาแกล้งอ้ำตอนอ้ำหลับอ้ำก็เลยแกล้งเขาคืนตอนที่เขาหลับ แค่นั้นค่ะ
เป็นแต่ก็ยังได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่สัมภาษณ์คนอื่นไหมเขารออีกตั้งสี่ห้าคน
เออ
ไปแล้วนะ
โอเคได้ค่ะ
ไปแล้วนะคะ
ได้ขอบคุณนะพี่อ้ำฝากหน่อยสิฝากเพลงกับพี่เบิร์ดหน่อย
แป๊บนึง ถ่ายรูปถ่ายรูป